อยู่ใกล้สถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเซ็นทรัลพระราม 9 เดอะสตรีทรัชดา มหาวิทยาลัยหอการค้า หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะกับปิยเวชนั่นเองค่ะต้องบอกว่าสำหรับภายในห้องนะคะ ห้องนี้ค่ะมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะกลางโต๊ะทานอาหารทีวีค่ะ และในส่วนของห้องนอนค่ะ เรามีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงที่นอนค่ะ ตู้เสื้อผ้า และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะนัดพาคุณผู้ชมค่ะมาชมโครงการคอนโดค่ะ ที่ต้องบอกว่าในย่านของห้วยขวางทำเลดีมากๆเลยค่ะ กับโครงการ Chapter 1 Eco รัชดาห้วยขวางค่ะทำเลที่ตั้งนะคะติดถนนประชาอุทิศค่ะ แขวงและเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้ค่ะน่าอยู่แล้วก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆค่ะ อยู่ใกล้สถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเซ็นทรัลพระราม 9 เดอะสตรีทรัชดาค่ะ รวมถึงมหาวิทยาลัยหอการค้า หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะกับปิยเวชนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ก็ครบครันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นค่ะกับฟิตเนสสระว่ายน้ำค่ะ รวมถึงค่ะสวนหย่อมนะคะที่พักผ่อนค่ะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ มากมายจริงๆ และในเรื่องของระบบของความปลอดภัยค่ะ มีระบบความปลอดภัยถึง 24 ชั่วโมง และกล้อง CCTV ค่ะ รอบโครงการค่ะ นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของการเดินทางค่ะ สะดวกเข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง รวมถึงค่ะยังนะคะใกล้กับรถไฟฟ้าค่ะ อย่างสถานีห้วยขวางอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะคะว่าภายในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหนตามนัดกันไปเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะนัดก็อยู่หน้าห้อง 578/901 ค่ะ ชั้นที่ 21 อาคารดีนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้องมุมภายในห้องค่ะนะคะ ต้องบอกว่าน่าอยู่มากๆเลยและนอกจากนั้นแล้วค่ะยังเห็นวิวนะคะ ในส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็บริเวณส่วนกลางทั้งหมดเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าภายในห้องเป็นยังไงบ้างค่ะ และตอนนี้นะคะนัทก็เดินมาภายในห้องแล้วค่ะต้องบอกว่าสำหรับภายในห้องนะคะ ห้องนี้ค่ะมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะกลางโต๊ะทานอาหารทีวีค่ะเฟอร์นิเจอร์ต้องบอกว่าพร้อมอยู่เลยทีเดียวค่ะ พอเดินเข้ามาในห้องค่ะ ก็จะเจอนะคะในโซนของเคาน์เตอร์ครัวเลยค่ะสำหรับโซนเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็จะ built-in นะคะในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานค่ะ แล้วก็บริเวณนะคะด้านบนสำหรับนะคะชั้นวางของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมีนะคะในส่วนของโต๊ะทานอาหารค่ะ 2 ที่นั่งนั่นเองค่ะ หรือว่านะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่นะคะอยากวางเพิ่มเติมนะคะในส่วนของนะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็มีมุมว่างนะคะที่ ให้ทุกๆท่านค่ะได้วางนะคะสำหรับเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ แล้วเดินเข้ามาภายในตัวห้องนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าบริเวณด้านนี้ค่ะเป็นห้อง living room นั่นเองค่ะ เป็นห้องรับแขกหรือว่านะคะห้องพักผ่อนค่ะสำหรับลูกบ้านนั่นเอง เราก็จะมีนะคะโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวี พร้อมกับทีวีให้เลยต้องบอกว่าครบครันสุดๆเลยค่ะ และเดินเข้ามานะคะภายในห้องนอนนะคะจะเป็นนะคะประตูบานสไลด์นะคะที่กั้นระหว่างค่ะห้อง living room แล้วก็ห้องนอนนั่นเองค่ะ ก็จะให้ความเป็นส่วนตัวในส่วนของห้องนอนมากยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนของห้องนอนค่ะ เรามีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงที่นอนค่ะ ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางนะคะ แล้วก็รวมถึงค่ะมีผ้าม่านให้ด้วยนะคะ และสำหรับห้องนอนค่ะ ก็จะมีค่ะเป็นกระจกนะคะที่เปิดรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติค่ะ ให้ห้องดูโปร่งแล้วก็โล่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะ แล้วก็เราปูกระเบื้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ Chapter 1 Eco รัชดาห้วยขวาง โดยเริ่มต้นจาก MRT สุทธิสารขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนรัชดาภิเษกประมาณ 1.2 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญแล้ว ขับตรงต่อไปอีก 700 เมตร เลี้ยวขวาขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจห้องวิวสวยแบบนี้พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมอยู่ค่ะ สามารถเข้ามาพูดคุย แล้วก็สอบถามกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่าน 3 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า YouTube นะคะ และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบ้านบ้านแอปพลิเคชันไว้ค่ะ ที่เรารวบรวมทรัพย์มากกว่า 3,000 รายการ ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์นั่นเองค่ะ และสามารถนะคะเข้าไปจองได้เลยค่ะ อยากชมสถานที่จริงนะคะ หรือว่านัดหมายผ่านแอปพลิเคชันบ้านบ้านแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ แต่ว่า EP นี้หมดลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ